สวัสดีครับช่องตองพรพรหมพบกับท่านผู้ชมที่เป็นอสม.ทั่วประเทศนะครับ วันนี้จะมาเล่าเรื่องค่าบริการอสม.ให้ฟังครับ ตกเบิกในปีพ.ศ. 2567 ประมาณ 7,000 จะได้เดือนไหน อันนี้ อ้างอิงจาก ข่าวเว็บไซต์ S Focus นะครับ เว็บไซต์ S Focus ได้ลงข่าวว่าเมื่อวันที่ 6 ธันวาคม 256 ที่ผ่านมานายแพทย์ชลน่านศรีแก้วได้ลงไปตรวจเยี่ยมในพื้นที่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาตรวจเยี่ยมงานสาธารณสุขนะครับแล้วก็ได้พูดคุยกับพี่น้องอสม.ว่า คาดว่าค่าบริการอสม.เดือนละ 2,000 จะได้เดือนพฤษภาคม นะครับ แล้วก็จะมีการจ่ายย้อนหลังตั้งแต่ตุลา ถึงเมษาด้วยจ่ายย้อนหลังนะครับ รายละเอียดของข่าวเว็บไซต์ S Focus ไปกดดูได้ที่ลิงก์คอมเมนต์แรกจะแนบข่าว ที่นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วกล่าวเรื่องค่าบริการ 2,000 นี่แหละครับ ไว้ที่คอมเมนต์แรก ใต้คลิปนี้ครับไปกดลิงก์ดูนะครับส่วนในคลิปนี้จะอธิบายการตกเบิกให้ฟังนะครับ เราต้องไล่เรียงไปทีละเดือนนะครับ จะเห็นภาพไปเลยว่าการตกเบิกจะเป็นยังไง ค่าบริการของเดือนตุลาคม 66 นะครับโอนไปแล้วเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายนนี่โอน 1,000 รอตกเบิก 1,000 รอตกเบิก 1,000 ก็รอตกเบิกของเดือนตุลาเนี่ยครับที่ในส่วนที่ยังไม่ได้อีก 1,000 เนี่ยก็เรียกว่ารอตกเบิก 1 เดือน ทีนี้ต่อไปครับค่าบริการของเดือนพฤศจิกานะครับค่าบริการของเดือนพฤศจิกายน 66 เนี่ยจะโอนวันที่ 15 ธันวาคมที่จะถึงนี้ครับจะโอน 1,000 ทีนี้ส่วนรอตกเบิกเนี่ยจะกลายเป็น 2,000 เพราะ เรายังไม่ได้รับพันอยู่ 2 เดือนก็คือเรายังไม่ได้รับเพิ่มพันอีก 2 เดือนก็คือตุลา66 กับพฤศจิกายน 66 ก็รอ 2 เดือนเดือนละพันก็รอตกเบิก 2,000 นะครับ ต่อไปครับค่าบริการของเดือนธันวาคม 66 จะโอน 15 มกราคม 67 ได้ 1,000 ไปก่อน รอตกเบิกจะกลายเป็น 3,000 ก็คือตุลาพฤศจิกาธันวาเดือนละพัน 3 เดือนนะครับ ค่าบริการของเดือนมกราคม 67 โอน 15 กุมภาพันธ์ 67 1,000 รอตกเบิกจะกลายเป็นรอ 4,000 นะครับเพราะว่าเดือนละพันตั้งแต่ตุลา66 ถึงมกราคม 67 4 เดือนนะครับ ค่าบริการของเดือนกุมภาพันธ์ 67 ครับจะโอน 15 มีนาคม 67 1,000 รอตกเบิกจะกลายเป็น 5,000 เดือนละพันตั้งแต่ตุลา66 ถึงกุมภาพันธ์ 67 5 เดือนนะครับ ทีนี้ค่าบริการของเดือนมีนาคม 2567 โอนวันที่ 12 เมษายน 2567 1,000 รอตกเบิกจะกลายเป็น 6,000 เพราะว่า เรายังไม่ได้พันเพิ่มอยู่ตั้งแต่ตุลา66 ถึงมีนา67 6 เดือนนะครับ ทีนี้ จะวิเคราะห์ให้ดูว่าถ้าสมมติว่า เดือนพฤษภาเนี่ยจะได้ 2,000 จริงๆแล้ว มันจะตกเบิกไม่ถึง 7,000 นะครับมันจะได้แบบนี้นะครับ ถ้าเดือนพฤษภาเป็นเดือนที่ได้รับเงินตกเบิกนะครับอสมจะได้เงินเท่าไหร่มาดูครับ ก็คือเดือนพฤษภาเนี่ย จะได้รับค่าบริการของเดือนเมษา ถ้าเดือนพฤษภาเป็นเดือนได้รับเงินตกเบิกด้วยนี่ ก็แสดงว่าค่าบริการของเดือนเมษายนเนี่ยรับ15พฤษภาคมเนี่ยจะรับ 2,000 และจะได้ตกเบิก 6,000 ตั้งแต่ตุลา66 ถึงมีนา67 6 เดือนด้วย รวม ในเดือนพฤษภาคมจะได้รับ 8,000 8,000 ก็คือเป็นส่วนตกเบิกย้อนหลังตั้งแต่ตุลา66 ถึงมีนา67 6 เดือน 6,000 แล้วก็15พฤษภาเนี่ยรับ 2,000 ค่าบริการของเดือนเมษา และหลังจากนั้นต่อไปแต่ละเดือนก็จะได้เดือนละ 2,000 ตลอดไป นี่ในกรณีได้รับเดือนละ 2,000 ในเดือน ได้รับเงินตกเบิกในเดือนพฤษภาคมนะครับ แต่ว่าโอกาสที่จะได้รับการตกเบิกในเดือนพฤษภาคมนี้ ก็ยากอยู่เพราะว่า เขาประกาศใช้ จะมีการประกาศใช้กฎหมายพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย2567เนี่ยประมาณช่วงกลางเดือนเมษา หลังประกาศใช้พรบงบประมาณรายจ่าย2567แล้วเบิกงบประมาณ ก็ไม่น่าจะเบิกมาจ่ายทันในเดือนพฤษภา นะครับ อันนี้เราคิดว่า โอกาสที่จะได้ค่าบริการของเดือนเมษารับ15พฤษภา 2,000 แล้วตกเบิก 6,000 ในตุลา ตกเบิก 6,000 ของเดือนตุลา66 ถึงมีนา67 6 เดือนนี่ ก็ไม่น่าจะเป็นแบบนี้ ในส่วนตัวนี่เราคิดว่าน่าจะได้ตกเบิก ช้าไปกว่านี้อีกเดือนก็คือ น่าจะได้ ตกเบิกในเดือนมิถุนา และอสมจะได้ตกเบิกเท่าไหร่มาดูครับ อันนี้ตกเบิกในเดือนมิถุนามีโอกาสเป็นไปได้สูงมาก เพราะว่าตามไทม์ไลน์การออกกฎหมายแล้วเขาออกกฎหมายเสร็จกลางเดือนประกาศใช้กลางเดือนเมษาเบิกมาจ่ายให้ทันเดือนพฤษภาคงไม่ทันน่าจะได้จ่ายในกลางเดือนมิถุนาโดย ค่าบริการของเดือนเมษายนนี่ จะรับ15พฤษภาเนี่ยเราคิดว่าจะได้รับ 1,000 ไปก่อนแล้วการตกเบิกเนี่ยจะรอตกเบิก 7,000 เพราะว่า ตุลาถึงเมษาเนี่ยยังไม่ได้รับอีกเดือนละพันก็จะเป็น 7,000 ส่วนตกเบิกน่าจะเป็น ตกเบิกในกลางเดือนมิถุนาโดยค่าเบิกการของเดือนพฤษภา67นี่ จะได้รับโอนในวันที่14มิถุนายน น่าจะได้รับ 2,000 ค่าเบิกการของเดือนพฤษภาได้รับ 2,000 ไปเลยในวันที่14มิถุนายนนะครับ แล้วก็ส่วนของตกเบิก จะได้ตกเบิกย้อนหลังแต่ตุลา66ถึงเมษา67 7 เดือน 7,000 ก็น่าจะได้ในเดือนมิถุนายนนี่ ค่าบริการ 2,000 บวกตกเบิก 7,000 น่าจะเป็น 9,000 นะครับ มีโอกาสจะเป็นแบบนี้มากกว่า ซึ่งนั่นหมายความว่า ค่าบริการพฤษภาเนี่ยได้ 2,000 และตกเบิกย้อนหลังตุลา66ถึงเมษา67 7 เดือน ก็รวมจะได้ในเดือนมิถุนายนจะได้ 9,000 แต่วันโอนอาจจะเป็นคนละวัน ตกเบิกอาจจะตกเบิกให้ก่อน 7,000 อาจจะจ่ายก่อนวันที่14มิถุนายนก็ได้ ส่วนค่าบริการเนี่ยจ่ายวันที่14มิถุนายนอยู่แล้วเพราะว่าค่าบริการของเดือนพฤษภาเขาจะจ่ายวันที่14มิถุนายนนะครับ เพราะฉะนั้นค่าบริการของเดือนพฤษภามันจะได้ 2,000 มีโอกาสได้ ส่วนตกเบิกอาจจะจ่ายก่อนวันที่ 14 มิถุนายน จ่ายไปก่อนยอดหนึ่ง 7,000 เดี๋ยววันที่ 14 มารับอีก 2,000 แต่ว่ายอดรวมในเดือนมิถุนายนเราจะได้ 9,000 นะครับ หรืออาจจะโอน ในวันที่ 14 มิถุนายน พร้อมกันก็ได้แต่ว่าเวลาโอนเนี่ยเขาจะ โอน2ยอด ยอดค่าบริการ 2,000 เนี่ยจะเป็นยอดหนึ่งยอดตกเบิก 7,000 จะเป็นอีกยอดหนึ่งเพื่อให้เห็นภาพ ว่า ส่วนตกเบิกกับส่วนที่ได้รับเดือนละ 2,000 นั้นมันคนละส่วนกันนะครับ ก็มีแนวโน้มจะเป็นแบบนี้มากกว่านะครับ และหลังจากนั้นเดือนต่อๆไปค่าบริการของเดือนมิถุนายนก็จะไปจ่ายกลางเดือนกรกฎาคมก็จะได้ 2,000 ค่าบริการของเดือนต่อไปก็จะได้ 2,000 2,000 ไปเรื่อยๆนะครับ คาดว่าแนวโน้ม น่าจะเป็นแบบนี้ครับ คาดว่า 14 มิถุนายนได้ค่าบริการพฤษภา 2,000 ส่วนตกเบิกก็จะได้ในเดือนมิถุนา 7,000 อาจจะจ่ายวันเดียวกัน2ยอด หรือจ่ายคนละวันก็อาจจะเป็นไปได้ นะครับรอติดตามข้อมูลที่จริงนะครับที่จริงกว่านี้ ในส่วนนี้เราอธิบายให้ฟังว่าแนวโน้มการตกเบิกจะเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เทิดทูนองค์พระภูมิพล และล้นเกล้าจักรีวงศ์เหนือดวงมาร